สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับวันนี้เราจะมาทำ quest โลกกันนะครับกับ quest มิโกะเอ่อชิซึรุผู้กำลังตามหารักนะทุกคนนะนี่ครับทุกคนครับ เรามาดูกันว่า quest นี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะทุกคนนะ ก่อนอื่นเราจะเปลี่ยนภาษาให้เป็นภาษาไทยนะครับทุกคนครับเพื่อที่เราจะได้อ่านเนื้อเรื่องได้อย่างถูกต้องแม่นยำนะทุกคนนะอ่ะมาลุยกันเลยดีกว่าครับทุกคนครับ สวัสดีนักเดินทางอะนะเออก็ขอรบกวนหน่อยนะแต่มันเป็นเรื่องใหญ่จริงๆเลยขอความช่วยเหลือด้วยฉันเนี่ยเออ ได้คุยออนไลน์กับผู้ชายคนหนึ่งจากสเนนาย่านะอืมเรานัดเจอกันแล้วก็เอ่อจุ้งจิ้งกันไปครั้งหนึ่งแล้วแต่ตอนนี้เขาไม่ติดต่อฉันเลยเออฉันอยากจะรู้ว่าเขาไปไหนเนี่ยเออเขามาจากฟาตุยหรือเปล่าฮะเออ เออก็ได้ยินว่าเขาน่าจะมาจากฟาตุยนะอืมเขาก็บอกว่าเขาเป็นพวกฟาตุยอะไรนี่แหละนะเออแต่ว่าเขาหล่อมากเลยแต่ฉันคิดถึงเขามากฉันก็อยากจะไปเจอเขาแต่ว่าตอนนี้เนี่ยฉันไม่รู้จะติดต่อเขาได้ยังไงนะแต่ฉันได้ยินว่าเขาอยู่ที่อ่าค่ายในถ้ำแห่งหนึ่งล่ะอืมถ้าเราไปหาเขาที่นั่นแล้วก็เราอาจจะได้เจอเขาก็ได้นะเออแล้วจะให้ฉันทำอะไรล่ะก็ฉันไม่กล้าไปอะสิเออที่นั่นมันมีแต่ผู้ชายฉันเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียวกลัวไปแล้วจะถูกทำร้ายอ่ะเธอช่วยไปเป็นเพื่อนฉันหน่อยได้ไหมล่ะอืมได้เลยสิเออถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะไปส่งเธอเองนะโอ้ขอบคุณเธอมากๆเลยถ้าอย่างนั้นเราก็เราต้องปลอมตัวด้วยนะถ้าถ้าเราไม่แต่งตัวให้เหมือนกับพวกอ่าพวกนั้นเราก็ เดี๋ยวพวกนั้นก็ แหม่มันจะเป็นอันตรายนะเราต้องแต่งตัวให้เหมือนพวกนั้นเราจะได้เนียนๆนะนะสบายมากอะฉันมีหน้ากากที่ได้มาจากดีลุกแค่ใส่เจ้านี่เนี่ย พวกนั้นก็จำฉันไม่ได้ละโอเคนะทุกคนเสร็จแล้วเราก็จะเดินทางนะทุกคนนะไปตามหาผู้ชายที่น้องมิโกะคนนี้เขากำลังจุ้งจิ้งอยู่ที่เขากำลังจีบกันอยู่นะครับทุกคนครับโอ้โหข้ามเกาะไปเลยนะไปอีกเกาะหนึ่งเลยนะทุกคนนะอือหือ นี่แอบแอบคบกับชาวต่างชาติทางออนไลน์ก็จะเป็นแบบนี้ครับทุกคนครับอ๋อเรามาถึงเหมืองแล้วนะทุกคนนะเราก็มา ถามเจ้าพวกนี้หน่อยสิ นี่นี่พวกคุณน่ะรู้จักเอ่อพ่อหนุ่มชาวรัสเซียไหมเขาเอ่อ ตัวใหญ่ๆสูงๆอ่ะเฮ้ยไม่รู้จักเว้ยเธอมาตามหาใครเนี่ยแถวนี้ไม่มีคนรัสเซียอยู่เออมีแต่คนญี่ปุ่นดูแต่แต่งตัวสิมันจะมีคนรัสเซียได้ยังไงเออแต่ฉันรู้ว่าเขาอยู่ที่นี่นะเขามาที่นี่อ่ะอืมฉัน เขาบอกฉันว่าเขาจะมาที่นี่เฮ้ยไม่ให้รู้เรื่องเลยเขาจะมาที่นี่ได้ยังไงนะอืมนี่ไม่ยอมบอกอย่างนั้นเหรอเนี่ยเออเดี๋ยวไม่ ฉันชูฉันรู้ว่าเขาต้องมาที่นี่แหละเออไม่งั้นแล้วก็เอ้ย ไม่ไม่ไม่มีใครอยู่ที่นี่บอกกันแล้วยังไงล่ะเออผู้หญิงยังไงเนี่ยมาตามหาผู้ชายถึงที่เนี่ยฮะเธอเนี่ยนิสัยไม่ดีเลยนะเป็นผู้หญิงที่จะมาตามเที่ยวไร้เที่ยวคือผู้ชายได้ยังไงเออเออแล้วก็แต่งตัวเป็นแม่ชีด้วยมาจากราชการไม่ใช่เหรอมาผาผู้ชายแบบนี้แล้วก็มันจะเสียชื่อนะเออเสียชื่อซังกาโนมิยะหมดอืมเพราะฉะนั้นเธอกลับไปซะดีกว่าผู้ชายคนนั้นน่ะเขาคงไม่สนใจเธอแล้วนั่นไงแสดงว่าเธอรู้สินะว่าผู้ชายคนนั้นเขาอยู่ที่ไหนอ่ะบอกมาซะดีๆนะเออฉันไม่ยอมบอกเธอหรอกนะฮะเอาเงินให้ฉันสักล้านหนึ่งสิแล้วฉันจะบอกดีไหมล่ะฮะอืม ถ้าไม่ยอมให้อะไรฉันแล้วก็เออถ้าไม่ยอมจ่ายตังค์มาฉันก็จะไม่ยอมบอกอืม เออ ท่านฮิฮิไฮรากิเนี่ยเออถูกปลดเพราะพวกแกนะเพราะฉะนั้นฉันจะไม่ช่วยอะไรพวกแกหรอกไอ้พวกชุดฟ้าเนี่ยเออ ฉันจะไม่ยอมบอกนี่ไงทุกคนเออตัวนางเอกมันใส่หน้ากากมาแล้วพวกนี้มันก็จะไม่รู้ทั้งๆที่ชุดไม่ออกจากเด่นเนี่ยคือไม่ยอมพวกแกเป็นคนของคิรางิใช่นะเออถ้าไม่ยอมบอกมาว่าแฟนฉันอยู่ไหนแล้วก็เดี๋ยวโดนตืบแน่พวกเราตืบมันเลยดีกว่าแบบนี้เออที่แท้แกได้มาหาเรื่องอย่างนั้นเหรอนะทุกคนนะเสร็จแล้วก็เกิดการชุลมุนกันเกิดขึ้นครับทุกคนครับเออนี่แน่ลมเป่าไปนะกระเด็นกันดอนครับอย่างนี้ก็แล้วก็เจอไฟหน่อยไหมล่ะเออน้ำแข็งผสมตูมก็ให้พลังเลเวลสี่สิบก็โหดนะจะบอกให้เออเลเวลสี่สิบก็โหดนะจะบอกให้ ยังไม่ยอมตายอีกอย่างนั้นเหรอ
Out of the frying pan, into the fire!
เออ เอาไฟไปกิน อืมแล้วก็ตามด้วยสายฟ้า
There is no escape!
นี่แน่ช็อตไปช็อตไปเออค่อยๆช็อตไป กระเด็นกระดอนไปไกลเหลือเกินอ่ะเอาไฟไปกินเลยสิ แล้วแล้วก็ดูดลมเข้ามาแบบนี้เออนี่แหละคือพลังคอมโบที่ผสมผสาน หนีไปไหนก็ไม่ได้เป็นยังไงล่ะ
Now you shall perish!
<laughs> นี่แน่เอาดาบสายฟ้าไปกินเลยตีว่าวไปไหนแล้วไปนู่นละทุกคนอืมไอตัวใหญ่โหกมาละ แกไม่ยอมบอกดีๆก็ต้องโดนกระทืบซะหน่อยแล้วนี่นะเจอพลังเออยิงลมว่าวไป อย่างนี้แล้วก็ เจอพลังพายุลมวงกว้างแล้วก็เติมไฟเข้าไปยังไงแกก็โดนโดนสายฟ้าฆ่า เออ อืมจัดการเจ้าพวกซามูไรได้หมดแล้ว เอ๊ะมีบันทึกตกอยู่อ๋อนี่ไงนี่มันรอยนิ้วมือของแฟนฉันแน่เลยฉันจำได้เนี่ยเขาเคยเขียนจดหมายหาฉันนะเออเนื้อหาโอ้เขาบอกว่าเขาจะไปเจอเอ่อ เขาไปจากที่นี่แล้วตอนนี้เขาไปนัดเจอกับผู้หญิงคนอื่นหรือเปล่าเนอะเออ นาธานคือใครเนี่ยโอ้เดี๋ยวเราต้องไปหาตัวเขาซะแล้วล่ะแบบนี้เออฉันฉันว่าเขาต้องไปหาผู้หญิงผู้หญิงคนอื่นแน่เลยฉันจะไม่ยอมหรอกนะเออดูสิอืม ต้องรีบตามไปแล้วล่ะ ก่อนที่แฟนเขาจะมีเมียใหม่นะครับทุกคนครับ เราต้องวาร์ปไปเลยนะครับ เราจะมาจากทางนี้แล้วกันนะทุกคนนะ และเมื่อเราเดินทางมาถึงหมู่บ้านเอ่อ หมู่บ้านร้างฮารังินะครับทุกคนครับเราก็กระโดดข้ามสะพานมาแล้วก็วิ่งตรงมาโอ้ เราจะเจอกับซามูไรดักอยู่สามตัวนี่มันคือซามูไรแห่งความมืดเพราะฉะนั้นเราก็โดนไฟช็อตซะเจ้าพวกโง่
Nice and spicy.
แล้วก็เจอพลังกงล้อไฟพิฆาตมัน และจังหวะนี้ ตีด้วยพลังสายฟ้ายังไม่พอเจอพลังน้ำแข็งเข้าไปอีกเออนี่คือการผสมผสานด้วยทุกท่วงท่าและตูดด้วยลมแตกไปสองตัว แต่ว่ามันมีอีกตัวหนึ่ง ที่นั่งรอดูเพื่อนมันตายเออเพื่อนมันตายจนหมดแล้วยังไม่ยอมลงมาเออนั่งไปถึงไหนล่ะขี้เกียจสันดังยาวแบบนี้เราก็เจอกูบ้าไปเผาถึงที่เลยพลังลมพิฆาตเออตีเข้าไปให้มันโดนไฟดูดแล้วมันเกิดการระเบิดขึ้น อืมแตกไป เรียบร้อย ไม่ drop ของด้วยงกอีกต่างหาก อือหือ เราก็ตรงดิ่งไปอ๋อมีสมุไรอีกสองตัวนั่งเฝ้าของอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเราก็ เจอพลังแห่งสายฟ้าและตามด้วยไฟและตามด้วยพลังแห่งลมเออผสมผสานกัน ดูดเข้ามาพวกแกจงเข้ามาจงเข้ามาให้โดนดูดซะตูมเขาให้เป็นยังไงล่ะแตกไปหนึ่งตัวอีกตัวหนึ่งเหลือแค่นี้แกเหลือไว้ทำไมเออแกจะเหลือเลือดแค่นี้ไว้ทำไม
Help!
นี่แน่
Beginner is attacking me!
ตีเข้าไปให้ไฟฟ้าผ่า เรียบร้อยครับทุกคน แล้วเราก็ทำการเก็บของที่แวบๆตรงนี้ซะนี่เป็นจุดเกิด artifact ฉันจำมันได้ และใกล้ๆกันจะต้องมีอีกหนึ่งจุด อืม โอ้โหแล้วฉันก็เจอกับเจ้าทานุกิแปลงร่างได้หนึ่งตัว ในขณะที่แถวนี้โอ้โหปาระเบิดไม่เข้ามีแร่อยู่แต่ฉันไม่สนใจละฉันสนใจทานุกิมากกว่า อืมปึ๊บเขาให้เจ้าทานุกิมันแปลงร่างเป็นอะไรอย่างนั้นหรือ เออเป็นเจ้ากล่องนี้หรือเปล่านะ เออใช่หรือเปล่าตุ้มเขาให้เออเรียบร้อยครับทุกคนครับได้ artifact มาอีกหนึ่งชิ้น อืม รีบไปทำ quest เถอะนะไม่คุณทุนหัวเออ ไปครับทุกคนครับบินไปตรงที่ท่าเรือนะนั่นคือท่าเรือเฮ้ยแฟนฉันกำลังจะหนีไปจากที่นี่ เขายืนอยู่นั่นเออเราต้องรีบไปตามจับเขามาเออจะ เออจะหนีฉันไปไม่ได้นะได้กันแล้วจะไปทิ้งกันไปไม่ได้อืม นี่หยุดนะนายจะไปไหนอะพ่อหนุ่มร่างโตเออ ฉันไม่รู้ว่าเธอพูดถึงใครฮะเธอเป็นใครอะฉันจำไม่ได้นี่เราเพิ่งจะเออไปกินข้าวด้วยกันวันนั้นเองนะเออเออจำไม่ได้เหรอกินข้าวเสร็จแล้วก็ไปนั่งดูจันทร์ด้วยกันน่ะเออเนี่ยเออเสร็จแล้วเธอก็ จับแขนฉันน่ะเฮ้ย ฉันมันล้อเล่นอะไรกันเนี่ยฉันไม่เห็นจะจำได้เลยนะฉันไม่ได้ล้อเล่นนะเนี่ยเอ้ยเขาจะทิ้งฉันแล้วอ่ะโถเอ้ยอย่าพูดเสียงดังสิเมียฉันนั่งอยู่เออเดี๋ยวเมียฉันก็ได้ยินหรอกนะเมียมาตามเนี่ยจากต่างประเทศฮะมีเมียแล้วอย่างนั้นเหรอเออ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่รู้จักเธอเธออย่ามาแอบอ้างเออมาพูดอย่างนี้ได้ยังไงแต่ฉันเสียหายนะฉันเป็นถึงหัวหน้าฟาตุยนะเออตำแหน่งสูงส่งเออถ้ามาพูดอย่างนี้แล้วก็ ฉันนี่เสียหายหมดเดี๋ยวเมียฉันได้ยินฉันก็ชิบหายเลยนะเออ ไม่มันมันอ่า นายโกหกใช่ไหมอ่ะนี่ได้เขาแล้วกะจะทิ้งเหรอนี่มีเมียแล้วด้วยอย่างนั้นเหรอเนี่ยเออมีเมียแล้วมาหลอกฉันอย่างนั้นเหรอเออนายนี่มันนิสัยแย่จริงๆเลยฮะเออ หัวหน้า จัดการมันเลยเออเธอพูดถูกแล้วฉันไม่สนใจเธอหรอกเออเธอมันนมเล็กเออตูดก็เล็กตัวก็เตี้ยเออเมียฉันนี่ตัวสูงกว่านี้อีกเออเพราะฉะนั้น ฉันไม่สนใจเธอเลยนะอืม มีธุระอะไรอีกไหมเออ มีอะไรอย่างนั้นเหรอฉันเนี่ยไม่สนใจกับเธอแล้วรีบไสหัวไปได้แล้วนะเออในเมื่อคุยกันไม่รู้เรื่องแบบนี้แล้วก็ ฮะคุยกันไม่รู้เรื่องอย่างนี้แล้วก็พวกเรามันต้องเจอเออ ตุ๊บตับกันสักหน่อยแล้วดีไหมเออเออมาได้ฉันแล้วคิดจะทิ้งฉันไปอย่างนี้แล้วก็มันต้องโดนตุ๊บตับกันหน่อยอืมเฮ้ยแน่ใจเหรอคิดจะมาตุ๊บตับฉันถึงที่เนี่ยพวกพวกฉันมีเยอะแยะเดี๋ยวจะเรียกมาลุมเลยนะเออจะไม่สนแล้วล่ะถ้าเธอจะทิ้งฉันไปอยู่ที่อื่นแล้วก็ฉันจะไม่ยอมไม่งั้นเธอก็ต้องพาฉันไปด้วยเออถ้าพาฉันไปอยู่ด้วยเนี่ยให้ฉันเป็นน้อยฉันก็ยอมนะเฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวเมียฉันรู้ดิฉันก็โดนกระทืบตายพอดีเออเธอได้อยู่ซังเกอโนมิยะเธอก็อยู่ที่นี่สิเออน่ารำคาญจังเลยนะอืม โธ่เอ้ย แย่แล้วล่ะเขาไม่ยอมฟังฉันเลยอ่ะเขาจะทิ้งฉันไปแล้วนะนะเรื่องเดินทางเราจะต้องทำยังไงดีฉันอายจังเลยนะเออคบคนทางออนไลน์ก็เป็นแบบนี้แหละเออเจอผู้ชายหลอกซะแล้วเออเสียใจจังเลยนะเออได้กินข้าวด้วยกันแค่ครั้งเดียวเขาก็จะหนีฉันไปแล้วเอออย่างนี้ต้องโดนกระทืบ อืม จัดการมันเลยกูบ้า อย่าให้มันหนีไปจากที่ นี่ได้
Shine down!
เออ นี่นะ
To oblivion!
เอาไฟฟ้าช็อตมันตูมตูมตูมเออ เรียบร้อยไม่ทันได้กลางโล่ แตกไปซะแล้ว โอ้โห มีลูกน้องมาช่วยด้วยเหรอมีพวกซามูไรมาช่วยด้วยอย่างนั้นเหรอเออบอเรงก้านะเจ้า คนนี้
There is no escape!
อืม
Nice and spicy!
จัดการมันเลยกูบ้า เผามันนี่นะฮะใครมาทำร้ายสามีฉัน อย่างนี้ต้องโดน โอ้โห มันเรียกพวกมาแล้วทุกคน โอ้โห
Barbados, guide us.
<coughs> พวกเยอะเลยทีนี้โอ้โห
You're stuck now!
นี่นะยิงด้วยพลังน้ำแข็ง
Got something for you.
ปาด้วยน้ำแข็งอีกทีหนึ่ง แล้วก็ เอื้อ เอื้อ
Shine down!
นี่แหละพลังสายฟ้า จังหวะนี้แหละเปาะเขาให้ตูบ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 ตีโดนหรือเปล่าไม่รู้
Now you shall perish!
เออ คงไฟแม่งมาทีหลัง ลูกนี้ปล่อยไฟก่อนเลยไม่ได้คอมโบเลย ดูดเข้ามา ดูดเข้ามา และบินไปด้วยกัน เออ บินไปด้วยกัน นี่แน่แตกไปหนึ่ง เรียบร้อย เหลือไอ้ตัวนี้
Wind, hear me.
จัดการด้วยพลังแห่งลม ปล่อยไฟเข้าไป แกมีโล่ แต่ฉันมีสายฟ้า
There is no escape!
เออ หนีไปนู่นละ หนีไปนู่นละ เออ เรียบร้อย เฮ้ออ๋อคราวนี้เขาร่วมมือกัน ทั้งผัวและเมีย จะมากระทืบเราแล้ว
Nice and
โดน พลังแห่งสายฟ้าเข้าไป
Shine down! Torn to oblivion!
ตูมก็ให้แตกไปเลย เออ ยังไม่ทันได้กลางโลกก็แตกซะแล้ว แล้วเมียมันอยู่ไหนเนี่ย เมียมันอยู่นี่ เออ นี่แหละเอ้ ย เอาผัวเธอมาซะดีๆเออ
Illusion shattered! Oh.
สามีของเธอต้องเป็นของฉัน อืมเผามัน กูบ้า มันหนีไปแล้ว กูบ้ามีข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันมัน
Ha!
มันอยู่กับที่ monster มันหนีมัน
There is no escape!
ตามไปไม่ได้
Out of my the hunt is on!
อย่างนี้ก็โดนธนูน้ำแข็ง เอ
This'll pack a punch.
อ เลเวลสี่สิบก็สู้นะเฮ้ย เออ นี่แน่
Her Majesty's gift!
ปล่อยกูบ้าไป ตามด้วยสายฟ้า ช็อตเข้าไปเลย สวยงาม ทำไมช็อตเบาจังเลยฮะ เออ นั่นแหละช็อตทีละแปดพันนั่น อืม แล้วกูบ้าก็หมดอีกละ กูบ้าหมดก็ตีไปเลย ตีไปเลย เออ เออ เรียบร้อยครับทุกคนครับ เอ
Shall eventually.
อ นี่แน่ อืม เป็นยังไงบ้างมิโกะ เออ ขอบคุณนักเดินทางมาก ในที่สุดฉันก็ได้กระทืบมันสมใจ เออ ดูนี่สิ เออ มันมีเมียอยู่แล้วแต่กลับมาหลอกฉัน ดูจดหมายพวกนี้ที่มันเขียนมาหลอกฉัน เออ เพื่อตัดใจ เออ จากเจ้าหมอนี่นะ เออ ขอฉันขอกระทืบหน้ามันสักทีหนึ่ง อืม เอาล่ะ ได้กระทืบหน้ามันแล้วฉันก็พอใจละ เออ เดี๋ยวฉันจะ อ่า แต่งคำสั่งหลอกๆ ให้จับมันเข้าคุกด้วย เออ เนี่ย เดี๋ยวเราจะ อ่า ยัดข้อหามันว่ามันเป็นกบฏ จะได้จับมันเข้าคุก มันจะได้หนีฉันไปไหนไม่ได้ ขอบคุณนักเดินทางมากนะ เออ อืม ที่มาช่วยฉันในตอนนี้ เออในที่สุดฉันก็สามารถจัดการกับมันได้และฉันจะเอ่อยัดข้อหามันขังมันไว้ในคุก มันจะได้หนีฉันไปไหนไม่ได้ ส่วนเมียมันเนี่ยเดี๋ยวฉันก็จะยัดข้อหาให้มันโดนประหารเลย เออ แล้วฉันจะได้ผัวมันมาครอบครอง เออ <laughs> ในที่สุดเราก็ปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จนะ เออ ในเมื่อเธอมีความช่วยเหลือฉันนะนะ อืม ตอนนี้เมืองนี้ก็จะกลับมาสู่ความสงบสุขอีกครั้งหนึ่ง เออ ส่วน ชาวบ้านก็จะได้ไม่ต้องมาถูกหลอกเหมือนกับฉันอีก ไม่รู้ว่าเจ้าหมอนี่นี่มันหลอกผู้หญิงไปตั้งกี่คนแล้วนะ เออ เราต้อง การที่เราจัดการมันได้เนี่ย ก็จะเป็นประโยชน์กับชาวบ้านด้วย อืม ดูสิ ดูรายชื่อนี่มันไปกล่อมผู้คนกล่อมชาวบ้านเนี่ยนะ เออ แล้วมันใช้ความหล่อของมันหลอกผู้หญิงเนี่ย มันสร้างความ โกลาหลในเมืองเนี่ยนะ เออ ในที่เสียดายที่เทปเป้ไม่ได้โชคดีขนาดนี้ โอ้ยมันพูดถึงเทปเป้เสียชีวิตอีกละ อุ้ย เออ ไม่ต้องพูดถึงบ่อยหรอก รู้แล้วว่าเทปเหี่ยวเนี่ยมันตายไปแล้วทุกคน แหม แหม น่าเสียดาย ถ้าเทปเหี่ยวยังไม่ตายแล้วก็ ฉันเนี่ยคงจะได้เป็นแฟนกับเทปเหี่ยว อืม แหม ในที่สุดเราก็ได้รางวัลในการจัดการกับฟาตุยมาแล้วครับทุกคนครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ